สวัสดีครับผมบอยรีวิวครับ
สวัสดีค่ะพี่แหม่มค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว DJI Mic
ไม่สอง
2 นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานเลยนะครับ วันที่ 17 มกราคมนะครับ
แม่นแล้ว
แล้วเราก็ได้มาอยู่ในมือตรงนี้แล้วนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเราแอบเอาไปใช้งานแล้ว
มาแอบอ่ะใช้เลยอ่ะเออ
เอาใช้เลยเอาไปใช้งานแบบใช้จริง ๆ จัง ๆ เลยนะครับ การถ่ายรายการทีวีด้วยว้า
อือฮึเนี่ยไว้ใจมากเลยนะ
ไว้ใจอันนี้คือพอได้ทดสอบได้ทดลองได้ฟังเสียงปุ๊บบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นเสียงแบบ
เออ
High Quality
อือฮึ
อ่าฮะใช่ไหมซึ่งตัวที่เราใช้อยู่ตรงนี้นะครับ
อือฮึ
ที่อัดเสียงอยู่ตรงนี้ก็เป็นเสียงของ DJI Mic 1 นะครับ
DJI ไมหนึ่ง
ในคลิปนี้นะครับจะเห็นความแตกต่างความชัดเจนนะครับของทั้ง 2 ตัวนะครับ ทั้ง DJI Mic 1 และ DJI Mic 2 เลยครับว่าจะมีความแตกต่างกันมากขนาดไหน
อืม
อ่ะหนูแหม่มได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงรู้สึกว่าไงบ้าง
อืม ใช้แล้วเป็นคนตัด
เป็นคนตัดต่อ
ใช่เพราะว่า
ฟังแล้วเป็นไง
โอ้แตกต่างตอนแรกที่เราใช้ไมค์หนึ่งนี่คือเราก็ประทับใจ
อ่ะฮะ ว้าวมาก
ประทับใจแล้วแต่พอออกไมค์สองมาตั้งแต่ที่เราใช้
อ่า
Osmo Pocket 3 แล้วที่แบบเขามาพร้อมกันในเซ็ตเลยเดี๋ยวก็คือว่าโอ้
อ่าฮะ อ่า
มันมีความสะดวกสบายในการที่จะเชื่อมต่อบลูทูธแต่พอมาเป็นตัวนี้ที่มาแบบที่เรารอคอยกันมาเพราะว่าเราตอนนั้นเราก็บอกว่าเราหวังว่าเขาจะออกมาแล้วเขาก็ออกมาจริงๆ
อ่า อ่า อืม อ่าฮะ อ่า
แล้วได้ฟังเสียงตอนที่ตัดต่อก็คือโอ้ว้าว
บอกได้เลยนะครับว่า DJI Mic 2 เนี่ยเป็นการพัฒนามาแบบว่าฟังเสียงผู้บริโภคโดยเฉพาะเลยเพราะว่าเขาปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันแบบ
อือฮึ
user friendly มากยิ่งขึ้น
อืม
ปกติตอนที่เป็น DJI Mic 1 ก็ว่า user friendly แล้วนะ
อืม
ใช้ได้ทั้งโทรศัพท์ ใช้ได้ทั้งตัวกล้อง DSLR แต่ตัวนี้นะครับ DJI Mic 2 นะครับ เราสามารถใช้ได้ทั้งโทรศัพท์ผ่านบลูทูธได้
อืม
ผ่านตัวกล้อง DSLR ได้ ผ่านตัว Pocket 3 ของเขาที่ออกมาใหม่ได้
อืม
แล้วก็ยังสามารถใช้งานผ่าน Action 4 Pocket 3 กับ
อืม
Action 4 นะครับ เราใช้งานด้วยระบบบลูทูธเลยไม่ต้องใช้ตัวรับสัญญาณเลยนะครับ
อืม
เราใช้แค่ตัวรับเสียงตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เชื่อมต่อกับตัว Pocket 3 กับ Action 4 ได้เลยรวมถึงมือถือด้วย
อืม อืม
อันนี้คือใช้งานง่ายมากๆ ตอนที่เรารีวิว Pocket กัน เฮ้ย เราบอกว่าอีกหน่อยเนี่ยออกมาแต่ไมค์ และสามารถที่จะเอามาใช้กับ Action 4 ได้ Pocket ได้
อืม อืม
ทำได้จริงแล้วตอนนี้คือทำได้จริงแล้วนะครับ
อือฮึ แต่ว่า Action 4เนี่ยเขาจะต้องไปอัปเดตก่อน
อัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนให้มันเป็นตัวเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ล่าสุดเพื่อที่จะรองรับตัวใหม่ด้วย
อัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อน อือฮึ ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับ เอามาใช้เนี่ยแทนตัวไมค์หนึ่งเลย
เดี๋ยว ดูก่อนว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
โอเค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  เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า
เออรีบไป
ตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างโอเค
โอเค
อันดับแรกเลยนะครับ ตัวเคสเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวเคสจะเป็นแบบด้านๆนะครับ แล้วตัวนี้ ตัวฝาปิดมีที่ล็อกด้วย มันไม่สามารถจะเปิดได้เราต้องกดเปิดล็อกแล้วถึงจะเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีตัวที่แสดงถึงค่าของแบตเตอรี่ที่
ปริมาณแบต
ตัวเขายังมีอยู่นะครับตัวนี้เขาพัฒนามาหลาย
อือฮึ
ๆ ด้านเลยทั้งซอฟต์แวร์ทั้งฮาร์ดแวร์นะครับ รวมถึงตัวแบตเตอรี่ของเขาด้วย
อืม
ตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 18 ชั่วโมงนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวเขาเองคนเดียวแบบนี้ตัวเดียวแบบนี้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 6 ชั่วโมงเลยนะครับ คือแบตกล้องหมดไปแล้ว เมมเต็มไปแล้ว
<chuckles> เออจริง
ใช่ไหม ตัวไมค์ยังสามารถใช้งานต่อได้อีกนะครับผม ในชุดนี้นะครับจะเป็นตัวรับเสียงนะครับ 2 ตัวแบบนี้สำหรับใครที่จะเอาไปใช้แบบสัมภาษณ์ หรือว่าถ่ายคลิป 2 คนเนี่ยแบบเนี้ย
อ่า
แบบที่เราทำกันอยู่แบบนี้
อ่า
ใช้ชุดนี้ครับผมเหลือๆเลยครับคุ้มแน่นอน แล้วก็จะมีตัวรับสัญญาณตัวนี้ที่เอาไปติดกับกล้อง
อันนี้ก็รับอันนี้ก็รับเหรอ
อันนั้นรับเสียง
อ๋อ
อันนี้ตัวรับสัญญาณจากตัวนี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเค
มันจะเอาไปติดกับตัวกล้องนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วเราสามารถใช้งานกับโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็จะมีตัวแจ็คเสียบนะครับที่เป็น Lightning นะครับสำหรับ iOS นะครับแบบนี้เชื่อมต่อกับตัวรับสัญญาณนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ใช้ Android
ครับ
ก็จะมี Type C มาให้ด้วยแบบนี้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อแบบ plug and play ได้เลยง่ายๆนะครับ คือไม่ต้องไปดาวน์โหลดไม่ต้องอะไรเลย เสียบและสามารถใช้งานได้เลย
อืม
มันดีตรงนี้แหละ
สะดวก
user friendly ตัว
ใช่
body ทั้งหมดตรงนี้มีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในเซตอีกดีกว่าว่ามีอะไรให้มาบ้าง นี่
กระเป๋าอันนี้คล้ายๆกับ Pocket 3
กระเป๋าตัวนี้ใช่ไหม
อืม
Pocket 3 เนี่ย เราว่าตอนที่เรารีวิวเนี่ย
อืม
มันสะดวกสบาย
อืม
ใช้งานง่าย หยิบปุ๊บไปใช้งานได้เลย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจบ
อยู่ในนี้
อยู่ในนี้
อืม
กับไมค์2เหมือนกัน DJI Mic 2 แล้วด้านในนี้นะครับก็จะมีช่อง
อืม ของที่ใครที่มันเลย
เขาจะมีตัว Dead Cat มาให้ด้วยสำหรับตัวกันลม 2 อันเลยนะครับ แล้วตัว Dead Cat ตัวนี้นะฮะแกะซิแกะซิแกะออกมาก่อน ตัว Dead Cat เนี่ย มันเป็น Dead Cat แบบเสียบปลั๊ก 3.5 เสียบเหมือนเสียบสายหูฟัง เวลาจะเสียบกับตัวไมค์นะครับ แค่เสียบเข้าไปแบบนี้ กดเข้าไป
เล็งง่ายๆ
ง่ายๆเพราะว่าตัวเก่ามันจะต้องเสียบมันจะต้องบิด
อืม
ตัวนั้นเนี่ยถ้าพูดกันตามตรง DJI Mic 1 ตัวเนี้ย
อืม
มันจะค่อนข้างที่จะใส่ยากนิดนึงสำหรับ Dead Cat สำหรับตัวกันเสียงนะครับ
อืม แล้วก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะอยู่ไม่อยู่อย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเราไม่เห็นเขี้ยวไงแต่ตัวนี้ง่ายมากๆ
เออ
แล้วตัวแจ็คที่เสียบเข้าไปนะครับ แน่นมากแน่นแน่นดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานสะดวกมากๆเลยครับ และในเซ็ตนะครับเขาก็จะมีสายนะครับมาให้แบบนี้เป็นตัวแจ็ค 3.5 ที่เอาไว้ใช้กับตัวกล้อง DSLR ตัวรับสัญญาณแบบนี้นะครับ ตัวสายก็ไม่ยาวมากเป็นแบบนี้เลย
พอดีกับที่มันจะมาถึงรูเสียบแล้วมันก็ไม่เกะกะ
พอดีพอดี ไม่เกะกะด้วยใช่ไหมดีเลย
อืม
แล้วก็จะมีสาย USB Type C มาให้อีก 1 เส้นนะครับ ส่วนตัวรับเสียงส่วนตัวไมค์เนี่ยมันจะ เป็นได้ทั้งคลิปหนีบแบบนี้ที่เราหนีบกัน
นี่แบบนี้
เป็นแบบคลิปหนีบ
โอ๊ยโทษไปจับไม่รู้ว่าเป็นเสียงคึกกักหรือเปล่า
<laughs> เป็นแบบคลิปหนีบสามารถหนีบได้หรือถ้าใครไม่อยากหนีบถ้าไม่อยากโชว์ไมค์แบบนี้ก็สามารถใช้ตัวแม่เหล็กของเขาได้ซึ่งตัวแม่เหล็กเนี่ยแรงดูดเยอะมาก สูงแบบสูงมากๆเลยนะครับแต่ต้องระวังหาย
<laughs> เออว่ามันแยกออกมาจากตัว
เป็นของผมนะผมจะถอดแล้วเก็บ
อ่า
แยกเอาไว้เพื่อเวลาที่เราใช้อ่ะ แล้วค่อยเอาออกมาใช้มันจะง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดว่าหนีบไว้อย่างนี้เลยนะของ
อืม
DJI Mic 1 ผมหายไปตวงแล้ว หาซื้อไม่ได้ด้วย <laughs> เนี่ยมันหายไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากจะหนีบโชว์ออกมาแบบนี้นะครับหรือว่าจะเอาหนีบไว้ในปกเสื้อไว้อะไรพวกนี้มันสามารถที่จะหนีบซ่อนได้
อืม
โอเคเรามาเปลี่ยนกันดีกว่าอันนี้คือเสียงจากไมค์1เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะไป test นะครับ DJI Mic 2 นะครับว่าเสียงมันเป็นยังไง
ไปเทสที่ไหนอ๋อโอเค
ตรงถนน มีรถวิ่งด้วยมีอะไรด้วยให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับแต่ซึ่งเราเอาไปใช้งานไปแล้ว
อืม
เราเห็นศักยภาพของมันแล้วเดี๋ยวเราตัดไปดูก่อนดีกว่าว่าที่เราเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยมันเป็น feel แบบไหนไปดูกัน
อันนี้จะเป็นงานที่เราใช้ DJI Mic 2ในการใช้ในการทำงานจริงนะคะ
อ่าฮะ
สองคนฝั่งซ้าย
อ่าฮะ
จะใช้ DJI Mic 2
ไมค์สอง
สองคนฝั่งขวา
คือพี่บอยรีวิวของ
จะใช้ DJI Mic 1
อ่าฮะ
ซึ่งพอเรามาดูในกราฟเสียงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันแตกต่างกันมากๆเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูชัดๆเลยว่า ความแตกต่างมันเป็นยังไง
อ่าฮะ
คือในระหว่างที่เราถ่ายตรงนี้เนี่ยคือมีการเจาะปูนเจาะพื้น
มีการก่อสร้างมีการเจาะถนนเจาะอะไรสักอย่างอ่ะ
ต้องให้คนนึกภาพออกว่าเจาะมันเจาะแบบไหน ซึ่งเรามองหน้ากันแล้วแบบว่า
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย <laughs>
เสียงออกมาจะเป็นยังไงวะ
ใช่
และตอนนี้เราย้ายสถานที่มาอยู่บนที่ที่เป็นจิตรกรรมฝาผนังอายุหลายร้อยปีสมัยอ่ยุธยาตอนปลาย
ใช อ่าฮะ
เหมือนเป็นห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องนี้ เป็นห้องแห่งประวัติศาสตร์
อื ม
ใช่
ใช่
นะแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ย เราได้มา พาท่านผู้ชมดีกว่า
ครับ
ใช่
มาชมจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งสมัยเก่าแก่ร่วม 400 ปีเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ครับ
ครับ
และตอนนี้เราย้ายสถานที่มาอยู่บนที่ที่เป็นจิตรกรรมฝาผนังอายุหลายร้อยปีสมัยอ่ยุธยาตอนปลาย
ใช ฮะ
เหมือนเป็นห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องนี้ เป็นห้องแห่งประวัติศาสตร์
อื ม
ใช่
ใช่
นะแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ย เราได้มา พาท่านผู้ชมดีกว่า
ครับ
ใช่
มาชมจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งสมัยเก่าแก่ร่วม 400 ปีเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ครับ
ครับซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็ยังไม่รู้คุณภาพของตัวไมค์ที่เราไปใช้ด้วยเป็นการทดสอบจริงๆเลย
ใช่ คือการฝากความหวังไว้
ใช่
มากๆเลยแล้วก็พอมาเปิดดูโอ้
ซึ่งเป็นการฝากความหวังที่ คือเรา
กล้าได้ไงวะ
เอามาฟังนี่คือแบบเฮ้ย DJI Mic 2 แม่งทำได้ขนาดนี้
แต่ว่า DJI Mic 1ก็ยังเก็บเสียงมาได้แต่ถามว่าในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้โหดขนาดเนี้ย DJI Mic 1ก็คือแบบ the best เหมือนกัน
อ่าฮะ
แต่พอมันมีข้อเปรียบเทียบเนาะเขาก็พัฒนาเนาะเพราะว่ามันทำรุ่นต่อมามันก็ต้องทำให้ดีขึ้นเนาะ
อืม ดีขึ้น
พอมันมีข้อเปรียบเทียบมาก็รู้ว่ามันมีข้อแตกต่าง
แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทั้ง2ตัวนะครับเป็นค่า standard แบบ standard เลยเราแค่ plug and play คือเสียบและใช้งานเลยเท่านั้นไม่ต้องปรับไม่ต้องอะไรเลยคุณภาพเสียงก็เนี่ยเป็นประมาณนี้ครับ
นี่เราจะไปที่ไหนกันเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวเราจะไป test ใส่ Dead Cat เมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับว่าเวลาที่ใช้งานจริงๆมันสามารถใช้งานได้แบบว่าโคตรดีเลยแล้วเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป test ลมแล้วก็จะไปฟังเสียงว่ามันสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีจริงหรือเปล่านะครับ คุณว่ามันจะไหวไหม
ตัดเสียงลมนะ
ตัดเสียงลมด้วยแล้วก็
โหดอยู่นะ
ตัดเสียงรถเดี๋ยวเราจะไปริมถนนเลยแล้วไปดูว่ามันจะตัดเสียงได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้ก็คือดีรอดถ้าใช้ไม่ได้ ก็ยังดีอยู่ ไป
ลองพูดไปด้วยดิ
โอเคตอนนี้เรากำลังขับรถออกไป test ไมโครโฟน DJI Mic 2 กันตอน 5 ทุ่ม โอ้ยเตือนลมยาง
มุมกล้องอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้านั่งตอนนี้ก็คือถือนั่งไปด้วยแล้วก็ ถ่ายไปด้วย
ถ่ายไปด้วยเสียวตกไหม
เสียวเสียว ดูหูพี่บอยไปก่อน
ดูหัว
<laughs>
โอเคครับ
อ่ะ
ครับ
ได้
โอเคลอง test สักหน่อย ว่าตัดเสียงลมเป็นไงบ้างนะครับอันนี้คือแบบเดิมๆเลย standard โรงงานกับความเร็วอยู่ที่50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็มีเสียงเตือนลมยางอ่อนด้วยนะครับตีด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  นี่นะฮะเราออกมานิดเดียวเดี๋ยวเราไปหาตรงหน้าเซเว่น ที่มันติดกับถนนแล้วลองถ่ายดีกว่าโอเคไหม โอ้โห ไป
อ่ะ
ได้ไหม
ได้ได้อ่ะอย่างนี้ดีกว่าว่ะ
อย่างนี้ดีกว่า นี่แหละอันนี้คือการ test ไมค์ DJI Mic 2 กับ
เมื่อกี้คนดูหูพี่บอยไปตั้งนาน
เสียงลม ที่ความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราไม่ได้ออกถนนใหญ่นะครับ เราก็อยู่ในซอยแถวแถวบ้านนี่แหละ โอเค ยื่นออกไปดิ ยื่นออกไปกูจะเอาเข้ามาไหม
สุดแล้วค่ะแขนสุดแล้วค่ะ
ยื่นออกไป นี่เราก็ ใส่ตัว Dead Cat มาด้วย เพื่อที่จะกันเสียงลม แล้วเราก็อยู่ติดกับถนนนะครับ ซึ่งมีรถใหญ่วิ่งนะฮะ แล้วก็จะมีรถกระบะนะครับ สตาร์ทอยู่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ รถขนของนะครับ เป็นไงบ้าง อันนี้คือยังไม่ได้กด ปุ่มที่จะตัดเสียงรบกวนรอบข้าง noise cancelling เดี๋ยวจะมาลองกดก่อน ตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะกดแยกได้นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยของพี่แหม่มกับของผมเนี่ย ถ้าของผมกดคนเดียวมันก็จะ noise cancelling แค่อันนี้อันเดียว แต่มันก็จะไปดังของพี่แหม่ม
อ่ะ
ถูกต้องไหมเรากดไปที่ปุ่มเปิดปิดนะครับทีหนึ่งปุ๊บ มันจะเป็นสีเหลืองหนูแหม่มกดของคุณตัวที่เป็นปุ่มเปิดปิด
นี่ใช่ไหม
ทีหนึ่ง จากสีเขียวมันจะกลายเป็นสีเหลือง โอเค ติดให้เราหน่อย
ลำบากข้างบน
ลำบากลำบนชีวิต
อ่ะ
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ noise cancelling แล้วทั้งคู่
อืม
ทั้งของพี่แหม่มและของพี่บอยนะครับซึ่งเราอยู่ติดกับถนนเลยตรงนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีรถสตาร์ทอยู่ด้านข้าง มีรถวิ่งผ่านไปตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันจะทำงานได้แบบดีเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เออแต่ว่าไอ้เมื่อกี้ไม่รู้นะ
ไอตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อะนะ
<laughs> ไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะมันโหดอ่ะ
แต่ตอนที่เราไปดูฟุตจากที่เราไปถ่ายงานทีวีมาเมื่อกี้
อ่าอ่า
คือมันมีเสียงเจาะถนนด้านข้าง ซึ่ง DJI Mic 1 เนี่ย ก็ยังรับเสียงมาเยอะ
ใช่
แต่สำหรับ DJI Mic 2 โดยที่แบบว่าค่า standard เลยนะครับ มันตัดเสียงได้แบบ เคลียร์
เออ
ใส
ตอนนั้นเราเพิ่งใช้ครั้งแรกเนาะ
ใช้ครั้งแรก
เราก็เลยยังไม่ได้ว่าไปกด noise cancelling อะไรเราก็ใช้แบบอย่างนั้นเลย
สำหรับผมเนี่ยใช้งานง่ายมากๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานจริงๆ สามารถรับงาน production ทีวีได้เลย เพราะว่าที่เราไปถ่ายกันคือรายการทีวีช่อง 9 นะครับผม ซึ่งพี่บอยเนี่ยจะได้ออกทีวีเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นพิธีกร เป็นผู้ดำเนินรายการ เป็นคนทีม production ถ่ายตัดต่อ โอ้โห
ใครทำ
ฮะ
ใครทำ
อยากบอก แล้วซึ่ง production ของเราเนี่ยบอกเลยว่าเป็น DJI Lover
เออ
ทุกอันใช้เป็น DJI ทั้งหมด
มีอะไรบ้างอะที่เราใช้มีโดรน
มี โดรนก็ DJI
action
Action Cam ก็ DJI
ไมค์
Pocket ยังไม่มีเพราะของหมด
<laughs> ไมค์
ไมค์ก็ DJI ทั้ง 4 ตัวเลย
Pocket เดี๋ยวก็มี
ซึ่งไอโรนินที่ใช้อยู่ตรงเนี้ย
นะเออ
เนี่ยขึ้นนี่ก็
<laughs> DJI
อันนี้ก็ DJI ของ DJI อ่ะ
เออ
ดีจริง ใครที่อยากได้ผมแนะนำครับ BIGCamera นะครับ หรือว่า Piccasus นะครับผม ของดีมีประกันใช้กันยาวๆ หายห่วงครับผม และในเรื่องของการรับสัญญาณนะครับ ไมค์ตัวนี้สามารถใช้งานระยะไกลๆ แบบว่าตัวไมค์เห็นตัวไมค์แบบนี้นะ ได้ถึง 250 เมตรเลย ไกลมาก เดี๋ยวผมจะลองเดินไปไกลๆตรงนู้น คือถ้าเกิดเราใช้ไมค์ wireless เนี่ย โอกาสที่เราจะแบบ กล้องไม่ต้องตามไมค์มันก็ยังดูดเสียงได้ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดี
ระวังรถชน
อย่างนี้ฮะ
รถมา
ไกลยัง
รถมา
โอเครถมาไม่ได้ยินพี่แหม่ม รถเข้ามารถเข้ามาเนี่ย ไกลมากๆข้อดีของการที่ใช้ไมค์ไวเลสเนี่ยเวลาผมไปถ่ายงาน ข้างนอกเวลาไปถ่ายงานทีวีเนี่ยมันง่ายเพราะว่า กล้องเนี่ยเราจัด compose สวยๆอยู่กับที่นะแล้วเราก็สมมุติว่าเขาเดินไปอะไรไปเนี่ยกล้องไม่ต้องตาม มันจะ ไม่ต้องแบบตามไปอะไรไปใกล้ๆนะครับมันก็จะได้มุมภาพที่กว้างขึ้นแปลกใหม่ยิ่งขึ้นนะยิ่งเป็นงานทีวีมันไม่ได้ดูในตัวมือถือเพราะฉะนั้น compose ภาพมันสำคัญ ต้องถ่ายให้สวยถ่ายให้ดีอ่ะตัวแบบเขาจะเดินไปไหนเขาจะทำอะไรไมค์เราสามารถเก็บเสียงได้ทุกท่วงท่าแบบนี้มันก็สบายทำงานได้ง่ายครับและเนี่ยลองถามผู้ใช้งานจริงดีกว่า
อ่าฮะ ถามว่า
นี่คือหนูแหม่มเนี่ยพี่แหม่มเนี่ย
ค่ะ
ใช้งานจริงๆง่ายไหมเราเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องกล้องเรื่องไมค์อะไรเลย
ค่ะ เออใช่ใช่ใช่ปกติของผู้หญิงเราก็จะแบบเก๊กเก๊กงักเวลาใช้อุปกรณ์อะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีเนาะ อันเนี้ยคือแบบพอเรารู้แล้วอะไรอยู่ตรงไหนเสียบตรงไหนเนี่ยคือมันง่ายไปหมดเลยใช่
มันง่ายมากมันแบบว่าเปิดมาก็ใช้งานได้เลย
คือเวลาเปิดมามันเชื่อมต่อกันเลยไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากก็คือแบบเปิดเสียบปุ๊บใช้งาน
สบาย
อืม
ใครก็ใช้งานได้
คนอย่างพี่ใช้ได้ใครก็ใช้ได้เอาจริง
อย่างชุดนี้ที่เราใช้กันเป็นชุดตัวสัมภาษณ์มีตัวรับเสียง2ตัว ตัวชุดนี้นะครับจะอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าใครมี Action 4 อยู่แล้วมี Pocket 3 อยู่แล้วซึ่ง Pocket 3 เนี่ยตัวชุดเต็มของเขาเนี่ย
อืม
มันจะมีไมค์มาให้1ตัว
อืม
เราสามารถที่จะซื้อแยกนะครับเฉพาะตัวรับเสียงตัวนี้ได้เพิ่มอีกเหมือนกัน
ก็จะเป็นเวลาเราไปไหนเราก็จะใช้ไมค์สองตัวโดยที่ไม่ต้องมีอะไรเสียให้ยุ่งยากเลยแบบไปตัวเบาๆเลย
ใช่ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกันได้เลย
เออ
แม้กระทั่งกับตัวมือถือใครที่แบบจะไลฟ์สดจะ stream จะอะไรพวกนี้นะครับสามารถที่จะเชื่อมเข้ากับมือถือได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ง่ายง่ายมากๆแล้วก็มันมีตัวรับสัญญาณตัวนี้แยกต่างหากตัวละ 3,500 บาท
อืม
ซึ่งมันถูกมากๆถ้าเทียบกับ
ถูกมาก
สายไมค์หรืออะไรสายไมค์บางตัวนี่แบบเป็นพันพันสองพันก็มีนะครับสายไมค์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้มันไร้สายด้วยแล้วมันก็เชื่อมต่อได้ง่ายสามารถใช้งานได้แบบหลากหลายเลย
อืม จริง อืม
อันนี้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริงๆครับและอย่างที่ชอบที่มันเหมือนกับตัว DJI Mic 1 คือ ตัวเขาเองไม่ต้องเสียบกับอะไรเลย ตัวนี้สามารถทำเป็นตัวอัดเสียงได้ด้วยในตัว พอเราอัดเสียงเสร็จนะครับ เราก็เอาเข้าไปเสียบกับตัวคอมพิวเตอร์ มันก็จะสามารถที่จะเอาไฟล์เสียงของเราเนี่ยลงตัวคอมพิวเตอร์ได้เลย เหมือนเป็นแฟลชไดรฟ์
หรือ
ที่จะบันทึกเสียง
ว่าเวลาเร่งด่วนที่ว่าเราต้องการสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรากดกล้องไม่ทันอย่างเงี้ยเราอยากจะได้อะไรตรงนั้นก็คืออัดเสียงไว้ก่อนยังไงเสียงไว้ก่อนก็ยังดีไว้เป็นข้อมูลอย่างเงี้ยแล้วก็กด ใช้งานได้สะดวกสบาย
แล้วก็ค่อยเอาเสียงไปใช้ได้
ใช่
มีหลายครั้งมากกับในคลิปมาที่เราทำมาช่องรีวิวเนี่ย
อืม
เราใช้ตัวนี้มา voice เสียงทีหลัง
อืม
มันสะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องไปเปิดกล้องไม่ต้องอะไร กดอัดบันทึกเสียงแล้วก็พูดตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นั่นที่นี่ แล้วก็ไปนั่นไปนี่ แล้วเราก็เอาดึงแค่เสียงมาใช้กับตัวคลิปของเราได้ โอ้โห
อืม
คลิปนี้เป็นการถ่ายรีวิวที่แบบ อยู่ริมถนนเพื่อจะให้ได้ เห็นถึงประสิทธิภาพการทำงานของ DJI Mic 2 อย่างแท้จริง โอเค ใครที่อยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ต้องขอขอบคุณ Piccasus นะครับ แล้วก็ Big Camera ด้วยนะครับนี่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ